ปรบมือหน่อย วันนี้ เข้ามาพร้อมเสียงปรบมือเลย
ครับ
มาแล้วตอนนี้ครับ
ใครฮะ
วอฟกัง
โอ้โฮ
<laughs> คุณวอฟกังบวกสมุลเลอร์ฟอร์เรียนหนวด พี่ชายของฟอร์เรียนเวียส
อืม นึกว่า Wolfgang Amadeus Mozart <laughs>
<laughs> มันตั้งชื่อตัวเองด้วยนะฮะตอนนั้นก็สู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับในช่วงของตามหงส์ลงสนามมาพร้อมกับ ข่าวการยืนยัน
ครับ
agree แล้วทราย
อืม
ยังไม่รู้นะแต่ agree แล้ว
ใช่
โดยสื่อหลักอย่าง BBC นะครับยืนยันการเซ็นสัญญาของ
อา
Florian Wirtz นะครับ
ครับ
ซึ่งหลายคนอ่านเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันออก Foreign Word
อืม
แต่จริงๆแล้ว ด้วย ภาษาในปัจจุบัน แล้วก็เป็นการยืนยันนะครับจากบรมครู ก็เรียกว่า สองเขาเรียกว่า เป็น สองคนน่ะในยุคก่อนหน้านี้ที่เขียนบอลเยอรมันให้เราอ่านก็คือคุณอานิกรชำนาญกุลหรือว่ากอปหลวนนะฮะแล้วก็คุณอาช่อคูณนะ
ครับ อา อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่การันตีมาว่าชื่อ Florian Wirtz นะครับ
ครับ
นะครับคุณอานิกรก็ยืนยันมาแล้วพวกเรา ผมเนี่ยบรรยายบุนเดสลีกาก็เรียก Florian Wirtz มาโดยตลอด
อา
มาแล้ว
ถ้ามาอังกฤษจะเปลี่ยนไหมพี่?
ต่อยอะมาเขาเนี่ย <laughs> ต่อยจริงๆตั้งแต่เอนโดแล้วไม่เรียกเอนโดไปเลยได้จบ
อืม อืม โอ๊ย โด่
เอนโดอะไรเงี้ยโอ้โหเอนโดอะไรเงี้ย
มันจะติดเรตนะ
ใช่นะครับก็นั่นแหละแต่ตอนนี้ได้มาแล้วด้วยราคาตาม BBC ยืนยัน
ครับ
100 ล้านปอนด์บวก add-on อีก16
ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปถึง 16 ไหม แล้วแต่ผลงาน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็ถามว่าแพงไหม
อา
ถ้าถูกใจไม่มีอะไรแพง
ครับ
นะครับ แล้วก็เขาต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องแปลกไหมสำหรับ liverpool มันเรื่องแปลก แต่จริงๆแล้วคุณต้องทำตั้งนานแล้วแต่คุณไม่ได้ทำไง
อืม ครับ
ในการเสริมศักยภาพทีม ก็ตอนแรกยื่นกันไปเท่าไหร่นะ liverpool ให้ไป114
อืม
ทางนั้นขอ126
126 นี่ก็คือเต็มเน็ต 150 ล้านยูโรที่เขาตั้งไว้นั่นแหละ อืม
แล้วก็คุยกันได้
ใช่ ตอนแรกก็บอกว่าเป็นราคาที่จะปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกทีมเดียวเท่านั้น ที่ไหนได้มันขายราคานี้ทุกทีมเลยนะ
ทุกทีมครับเพราะว่าเด็กอ่ะยืนยันเด็กยืนยันว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมจะมาที่นี่
เออ ครับ
ไม่มาบาเยิร์นไม่มาแมนซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อตัวครั้งนี้เนี่ยถือว่า เป็นครั้งสำคัญและแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร liverpool ฟุตบอลคลับ
โอ้ แน่นอนไม่เคยมีใครทะลุ 100 ล้าน
ไม่เคย
ปอนด์นะ
ใช่และนี่แค่เป็นคนที่10ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล
เออ ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราแยกให้ฟังว่า10 นั้นมีใครแต่อันนี้5นักบอลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์
อา
133 ปีของสโมสร liverpool วันที่อัดวันนี้วันที่
13
13 เพราะนั้นนี่คือ 133 ปีกับอีก 10 วัน นี่คือ 5 นักบอลที่แพงที่สุดโดยมันเฟดบวกสมูลเลอร์โวหนวด
ครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นเอาละครับ 5 นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ liverpool ฟุตบอลคลับนะครับ อันนี้ข้อมูลยืนยันจากที่นี่แหละครับ ก็คือ www.blsiam.com นะครับ แล้วก็ทางFacebook Fanpage ของ บีแหลมสิงห์เริ่มต้นวันนี้ด้วยขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ครับอืม
อันนี้คือรสชาติ Pocket Pizza Chicken Bolognese
โอ้โห
ก่อนทานให้เวฟนะ
ครับ
เวฟเราก็จะมีบอกอยู่ทางนี้เลยว่าให้คุณเนี่ยสาริน 2 นาที ทันไหมเวฟสาริน
เว็บเออทัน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 
<laughs> แล้วเป็นนักอะไรนักแสดงคนเดียวชื่อเล่นชื่อเวฟด้วย
อืม
ไม่มีคนอื่นชื่อเวฟนะ
ครับ
สาลิน 2 นาที ความอร่อยรออยู่ตรงหน้า
อ่า
และอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยไข่กุมมิ่ง
ครับเออ
นี่ไถเนียนกริปแบบนี้แหละครับ เอาหวีรองนิดนึง ถูได้ทุกขน
ครับ
ที่ตัวตั้งแต่หัวยันหน้าแข้ง
อืม
นี่ก็ชอบกันนะเนี่ยเราเนี่ย
หลากหลายเออ
หลากหลายนะครับ แล้วก็เราได้ปักคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง
ครับ
ให้กับทุกท่านแล้วนะครับ เข้าไปซื้อกันได้นะครับ ของแท้ราคาพันขึ้น
ครับ
ของปลอมหลักร้อย เพราะนั้นอย่าซื้อของปลอมเลยครับ
อ่า
ของอย่างนี้ซื้อทีเดียวใช้ได้ยาว
ครับ
นะครับ อย่าลืมครับนวัตกรรมนี้ครับ ไข่กุมมิ่งติดตัวท่านเอาไว้นะครับ ซื้อจากบีแหลมสิงห์วันนี้ในราคาพิเศษกดเข้าไปเลยที่ลิงก์นี้
ใช่
โอเคมาอันดับที่5
ครับก็เป็นขวัญใจของเฮียเลย
ใคร
นาบีเกอิต้า
<laughs> มันแพงจริงๆ
เออ เออ
คือคนนี้เนี่ยทั้งฮิตทั้ง miss นะครับ hit and miss ตัวจริง
ครับ อืม
คือปกติมันจะฮิตก็ฮิตไปเลยนะ จะ miss ก็ miss ไปเลย รายการของเราคนที่อยู่กับเราส่วนใหญ่ ความจำดี
ครับ
ถ้าความจำไม่ดีอย่าเถียง เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเถียง
อืม ก็ซื้อซัมเมอร์ปี2017นะ
เกต้าเนี่ยซื้อเข้ามาเหตุผลของเยอร์เกนคล็อปรู้เลย
ครับอืม
ว่าจะมาเล่น alongside กับฟาบินโย
อืม
คือไปตีตาจองมาเป็นปีเลยนะ
ใช่ก็ซื้อซัมเมอร์17แต่ว่าได้ใช้2018
ใช่
อืม
แล้วปรากฏว่าไอ้ฟาบินโยมันไม่มาตามนัดไง
ครับ
คล็อปมากำลังจะ รู้เลยว่าคล็อปจะผันตัวเองมาเล่น 4-2-3-1 แต่ว่าไม่ทันได้ผัน
อืม
ไอ้ฟาบิโยมาปุ๊บมันเล่นไม่ได้
เออ
อยู่ 3-4 เดือนน่ะ
ครับ
จนกระทั่งนาบีเกต้าเล่นดีมาแล้วมาเจ็บแรกที่เจอนาโปลี
อืม
ในแชมเปี้ยนลีก
ใช่ก็เกต้านี่ย้ายมาค่าตัว52.75ล้านปอนด์นะพี่
52.75 นะครับท่านผู้ชม
อืม
มีส่วนสำคัญในการเล่นหลายต่อหลายเกมจริงเล่นดีนะแต่
ครับ
ดันมาเจ็บซะนี่
ใช่แล้วก็สวมเบอร์8ด้วยนะ เออแทนพี่เจิดอะ
แทนสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับเล่นของใหญ่
โอ้ ครับ
นะครับเกต้าก็ถือว่า น่าเสียดาย
อืม
ที่เขาเจ็บบ่อยถ้าจริงๆภาพรวมเกต้าเนี่ย ผลงานฟอร์มโดยการเล่นเนี่ยเขายกระดับมิดฟิลด์ขึ้นมา
ครับ
เจ็บซะ
ใช่เขาเล่นไป129เกมนะ จากเวลา5ฤดูกาล
โอ้โห
ถือว่าน้อยนะ
น้อยน้อยเพราะเจ็บเยอะเจ็บเท่าไหร่นะ
ตัวเลข ใช่ เจ็บไป21ครั้ง เจ็บตั้งแต่หัวเนี่ยยันข้อเท้า
โอ้ดีนะไม่เป่าหัวยันหำมันพูดได้
เอา ไปแล้วไปแล้ว
พูดได้เพราะว่าเป็นคำถูก
ครับโอ้
นะฮะ
แล้วก็ออกจากทีมไปแบบ free agent
แล้วก็หมดอนาคตเลยนะ
ครับ
เนื่องจากตัวเขาเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บและไม่มีที่ไหนเลยครับที่ดูแลดีเท่า liverpool
<chuckles>
นะครับ
ไปเบรเมนก็
โอ้โหล้าวอ่ะ
แป๊บเดียว เออ
โอเคนี่คืออันดับที่5 ต่อไปอันดับที่4ครับ
ครับ อันดับสี่ก็เพิ่งย้ายมาไม่นานหรอกก็คือโดมินิกโซบัสไล
อ๋อโอเค
คนนี้ที่เป็น มิดฟิลด์นะ 60.1 ล้านปอนด์หรือว่า 70 ล้านยูโร
ครับ60 ล้านนะครับก็มาใส่เบอร์8
ใช่อันนี้ก็เบอร์8 อีกแล้วอืม
ต่อจากเกต้านะครับ แล้วก็ในยุคของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเป็น box to box ที่เขาเรียกว่า plus เขาเรียกว่าแปลงร่างจากจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ครับ
ขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่าในฤดูกาลของ เจ้าของท่านอาร์เนอร์สล็อตต้องเรียกท่านนะ
อ่า
ของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ากลายเป็นนักฟุตบอลที่เข้า press ได้เร็วมาก
ครับ
กลายเป็น pressing man ซึ่งคล็อปเยอร์เกนคล็อปอ่ะมาให้สัมภาษณ์ตอนหลังบอกนี่สล็อตเก่งนะ ทำให้คนนี้กลายเป็นนักฟุตบอลที่ pressing ที่ดีที่สุดในยุโรป
อืม ใช่ก็อยู่กับคล็อปเนี่ยเล่นไป45เกมนะ อ่าแต่อยู่กับสล็อตเนี่ยเล่นมากกว่านะเล่น49เลย โอ้แล้ว
เป็นบุคคลคนสำคัญ
สถิติการยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์เนี่ยก็ดีกว่ายุคคล็อปด้วย
มันเหมือนเพิ่มขึ้นมา
เออ ใช่แต่ว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้แชมป์นะก็ถูกวิจารณ์เยอะพอสมควร สำหรับโซบอสไลน์นะ
ใช่ใช่นะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือ เขาเรียกว่าเป็นลมหายใจสำคัญเหมือนกันกับปีแรกของอาร์เนอร์ สล็อต
ครับ
นะครับในการเล่นเป็นตัวบุกตัวไล่เป็นตัวไล่บี้คู่หน้าจากนั้นนี่ก็วิ่งผ่านไปทั่วเลยนะไอ้ครึ่งฤดูกาลหลังนี่วิ่งโอ้โห
อืม ครับ ก็เดี๋ยวปีแรกกับคล็อปเนี่ยก็เล่นอีกบทบาทหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ปีล่าสุดเนี่ยก็อีกบทบาทหนึ่ง
ถูก
และดูเหมือนว่าฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะถ้า
ใช่
ฟลอรินเวียตเนี่ยมา
คือเวียสมาเนี่ยหลายคนเป็นห่วงว่าโซโบจะหลุด
อืม
คือถ้าจะไม่หลุดเนี่ยก็คือว่า ดีอาร์สไปเป็น false nine
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เวียสเนี่ยเป็นซ้ายและหักเข้ามาในเขาเรียก invert เข้ามาแล้วโซโบสไลเนี่ยต้องเล่นเป็นตัวตั้งตำแหน่งเฮนเดอร์สันเลยคือต้องลงมาปิดทางนี้เพราะฟิมปงมันขึ้นแหลกแน่
ครับ อืม
มันไม่ลงหรอก
อ๋อต้อง cover ให้
ต้อง cover ให้นะครับก็คือเป็นลายวิ่งร่วมกับทาง กาเวนแบช
ครับ
ที่เราเคยวิจารณ์ไว้
อ่า
โอเคนะครับนี่อันดับ4นะ
อันดับสี่
อันดับ3
อันดับสามก็เป็นอลิสันเบเกอร์
จริงๆเขามีชื่อบราซิลนะครับก็คือ
เอาอีกแล้ว
โบตาโฟโกโรซาริโออาริซอนเบคา
อืม <chuckles> ยาวจัง
ส่วนเบเกอร์เนี่ยสัญญากำลังจะหมดแล้วนะ
ครับ
แกมาอยู่นานแล้ว
หมดปีอีก2 ปีเอาปีหน้าเหรอ
ปีหน้า มัน 1+1
อ๋อ option
option
อืม
ซึ่งตอนนี้ liverpool ก็เอา มาบาดาชวิลลี่มาสิงมาแล้ว
ครับ
ถือว่าเป็นมือหนึ่งที่ใกล้เคียงนี่คือการถูกท้าทายที่ใกล้เคียงที่สุดของอลิสันเบเกอร์
ครับอลิสันนี่ย้ายมา65ล้านปอนด์
โอ้โห
ซัมเมอร์ปี2018
สถิติโลก อยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่า
ใช่ แป๊บเดียว4 สัปดาห์แล้วก็เกปา
<laughs> เกปาอลิซาบาลากา
ใช่เชลซีไปซื้อจากแอดบินเบล
ใช่นะครับ
อืม
ก็ซื้อเข้ามาตอนนั้นคือเป็นการเหมือนแข่งประตูกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายอลิสันเบเกอร์ยืนหยัดมา
ครับ
ยาวนานนะครับแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ liverpool เนี่ยเป็น King of Europe ในปีนั้น
ครับ
แล้วก็มาเป็นแชมเปี้ยนลีกที่รอคอย
ใช่
แล้วก็ยืนหยัดมา7 ปีนะ
อืม
โอ้
ส่วนเกปาตอนนี้ก็ คือสัญญาอยู่กับเชลซี แล้วก็เขาทำเงื่อนไขค่าฉีกไว้แค่5ล้านปอนด์นะ
โอ้โห
โดยมีอาร์เซนอลเนี่ยสนใจอยู่
จากผู้รักษาประตู70 ล้าน
71ล้านปอนด์
7อ๋อถ้าไปอาร์เซนอลนี่ก็จะเป็นสำรองของเดวิดรายา
ครับ
นะ
อืม
ก็ <laughs> แปลกดีเว้ยนะฮะอาริสันเบเกอร์ถือว่าคุ้มค่า
<chuckles> โอ้
ทุกเพนนี
ใช่แล้วก็
คุ้มค่า
มียิงประตูได้ด้วยนะ
ใช่
เกมนั้น <chuckles> เออ
ใช่นะครับผมเนี่ยบรรยายอยู่กับดักดอยแดงนะครับไอ้แยงดอยดักเนี่ยเสียงหลงเลยวันนั้นเพี้ยนเลย
เจอเวสต์บรอมวิชเอ้ยตอนนั้นนี่
นาทีสุดท้าย
ตอนนั้นต้องการไปแชมเปี้ยนลีกไง
ชนะ4 นัดเกมนั้นถ้าเสมอคือจบ
อืม ครับ
พอปึ้งก็ไหลยาว
เออ
เบเกอร์เองเป็นผู้รักษาประตูที่ทำให้ปฏิวัติวงการเรื่องหนึ่ง คือเสื้อผู้รักษาประตูแล้วขายดีเพราะอลิสันเบเกอร์ใส่แล้วมันหล่อ
ครับ อ๋อ
มันก็หลอกมนุษยชาติบนโลกใบนี้ว่าถ้ามึงใส่เสื้อประตู liverpool แล้วมึงจะหล่อ
<chuckles> เออ
ไอ้นี่ก็ซื้อมา4 ตัวเลยปีนั้น
โอ้โห ครบเลย
กะหล่อแบบอลิสัน
ทุกเฉดสี
แล้วหลังจากนั้นทุกฤดูกาลเนี่ยผมซื้อเสื้อประตูใส่ตลอด
ครับ
เพราะว่าชื่นชอบอลิสันเบเกอร์
อืม
จากเบอร์13สู่ number one
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็น top ของโลกด้วยอลิสันเบเกอร์เทพพิทักษ์ของ
โอ้
liverpool ครับ
ครับ
โอเค
ส่วนอันดับ สองแล้วเนาะ สองก็เป็นก่อนย้ายมาก่อนอลิสันเบเกอร์
2
ก็คือเฟอร์จิลฟันได
โอเค
75ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี2018อ่า
จิฟันไดนี่ถือว่า สุดจริงครับ
ครับ
ไม่มีคำบรรยายใดๆหลายคนให้การยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิจารณ์ต่างประเทศในประเทศ อย่างนักวิจารณ์ระดับบรมครูอีกคนหนึ่ง ก็ตัวพ่อของพวกเราเลยครับคุณโอฬารเชื้อบางหรือว่าคุณเฉียบแกแฟนแมนยูนะแต่แกบอกว่าแกจัด11ทีมของโลกฟุตบอลที่แกเคยดูมาฟิจิฟานไดคือเซนเตอร์ตัวหลักของแก
ครับ อืม ครับ
แกบอกเลยว่าสุดจริง
ใช่คือฟันไดค์เนี่ยย้ายก่อนจะปีใหม่ด้วย หลังช่วงคริสต์มาสมาไม่กี่วันอ่ะ
ใช่
พอย้ายมาปุ๊บเปิดตัวเป็นทางการเนี่ยแล้วก็ไม่กี่วันคูตินโญ่ก็ย้ายออก
ก็คืออันนั้นนะดีลนั้นจบ
ครับ
ก็คือเอาเงินของคูตินโญ่เนี่ย
อืม
มาซื้อทั้งฟันไดใน winter 18แล้วก็มาซื้อ
ครับ
summer 18 อลิสันเบเกอร์
อ่า
ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงนี่คือกองหลัง liverpool ที่ดีที่สุด ตั้งแต่ดูบอลมา
น่าจะเป็นดีลที่พี่บิวว่าคุ้มที่สุดไหม
คุ้มที่สุด
ของ liverpool เลยนะ
ทุกเพนนีเหมือนกัน
โอ้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่ความสำเร็จนะเพราะว่ามาหน้าหนาวช่วงนั้นนะแล้วก็เข้าชิง UCL นะ
ใช่แล้วก็ไปแพ้มาดริดที่เคียฟ
ครับ
นะครับจนกระทั่งได้เบเกอร์มาแล้วก็ไปเป็นแชมป์ที่ว่านตาเมโทรโพลิทาโน
อ่า
นะครับ นี่แหละประมาณนี้เลย
ครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งฮะ
ครับ
ยังอยู่กับทีม
เหรอ
ตอนนี้
ใครครับ
ดาร์วินนูนเยสครับ
<laughs> ดาวินเนี่ยแพงสุด
ครับแปดคือค่าตัวเนี่ยมันรวมไอ้นี่นะพี่มันรวม add-on ต่างๆ
add-on
สูงสุดคือ85ล้านปอนด์ แต่ว่าตอนนี้เงื่อนไขตามด้วยเงื่อนไขตอนนี้อาจจะยังจ่ายไม่ครบ
ใช่ใช่
แต่ก็ถือว่ายังแพงกว่าฟันไดโดยรวมนะ
โดยรวมนะมันรวม
อ่า
add-on แต่ฟันไดนี่โขกเปี้ยง
ครับ ทีเดียวเลย
เงินสดเหมือนกับในเคสของฟลอเรนเวียสเนี่ยที่ต้องจ่ายเงินสด
ครับ
100นะครับ ดาวินนูเยสเนี่ยพูดตามตรง เราเคยพูดไปแล้วนะฮะว่าดาวินเนี่ยมาปุ๊บในช่วงจังหวะที่ไม่ดี
อืม
ดาวินมาในช่วงไม่ดีจริงเพราะว่า liverpool กำลังมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้ว ตำแหน่งของเขาก็เปลี่ยนตาม
อืม
จึงเขาเล่นหน้าซ้าย
เล่นริมเส้น
ใช่แต่ต้องมายืนเป็น
อ่า
forward
เป็น striker เลย
แล้วถูกเปรียบเทียบกับ ฮาลันด์
ใช่เพราะว่าช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยแมนซิตี้ได้ฮาแลนด์มาจากดอร์ทมุนด์ ด้วยค่าตัวที่มันถูกกว่า
แต่ค่าเหนื่อย คนละโลก
แพงกว่า อืม
นะครับต้องบอกงั้นนะครับแล้วก็ มาเล่นเจอกันวันแรกดาวินมันยิงได้
ครับ
ฮาแลนด์ยิงใกล้ๆข้างคาน
อืม
มันก็เลยไปกันใหญ่นะโลกใบนี้แล้วสุดท้ายดาวินเนี่ย
<chuckles>
ก็ฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยครับดาวินเนี่ยมีช่วงหนึ่งก่อนเข้าสู่ ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเป็นตัวหลักสำคัญว่าโชต้าไม่อยู่
ครับ อืม
แล้วเขาทำผลงานได้ดี ได้ดีเลยนะจนกระทั่งมาช่วงสักหลังจากเดือนมกรา
ครับ อ่า
ฟอร์มตกลงไป
ใช่ ก็มียิง2ประตูในช่วงทดเจ็บไงเจอกับไอ้เบรนท์ฟอร์ดอ่ะ
โอ้โหนั้นนี้สำคัญมาก
อืม
โหดมาก นะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีใครยิงได้ในทุกนัด
ครับ
ดาร์วินนูเยสก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละแต่ว่าเป็นกลายเป็นเป้าโจมตีที่ผมยังมองนะว่าเขาถูกคาดหวังมาก เกินไปและกลายเป็นตัวตลก
ครับ
โดยที่ไม่ได้ตลกเลย
อืม
นะอันนี้ก็น่าเห็นใจสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ก็
ก็ดูล้อเลียนตั้งแต่เหมือนแอนดี้แคโรมั่งอะไร
อืม
คือคนมันคือใครบอกว่ายุคนี้ไม่มีบูลลี่ มันไม่จริงนะ
<chuckles> มีทุกยุค <chuckles>
ใช่ใช่นะครับก็ต้องดีดปากกัน
ครับก็ เวลา3ฤดูกาลเนี่ยเขาเล่นไป143เกมนะพี่ยิงไป40ประตูแล้วก็
<laughs> ก็
26แอสซิสต์
ไม่น้อยนะถ้าเราเทียบออกมาอย่างเงี้ย
อ่า ถ้ามองตัวเลขนะแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดกับโอกาสที่มีอ่ะ อันนี้มันก็แล้วแต่จะ
แล้วแต่จะคิดกันเพราะว่ายอดนักบอลมันก็พลาดมาเยอะ
คิดเออ ครับ
มันก็มีทุกวันนี้เขายังเอาภาพที่เคนเนโดกิตพลาดเจอแมนยูมาล้ออยู่เลย
อืม
ซึ่งแบบมันตลกดีนะ
ครับ
นะก็เป็นธรรมดาของสัตว์โลกนะครับก็เป็นเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ครับก็ซัมเมอร์นี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากว่าจะอยู่หรือไปเพราะว่าสัญญาปัจจุบันของเขากับทีมเนี่ยมันจะหมดลงปี
ใช่
2028
โอเค
ถ้าจะขายก็ต้องซัมเมอร์นี้แหละยังมีมูลค่าอยู่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ อันนี้ไป
อืม
บางคนบอกว่า ไหนๆก็ได้เวียสมาแล้วเนี่ย
ครับ
ดาวินเนี่ยมันไม่ได้เป็นรองไอ้โบนิเฟสไม่ได้เป็นรองพาทริกชิกนะ
อืม
ให้อยู่ไหม
เอาลองดูไหม
เขาบอกลองดูไหมนะครับ มุมหนึ่งก็คืออยากลองก็น่าสนใจแต่ถ้าขายได้ราคาไปซื้อคนอื่นมาก็น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ โอ้มันก็
แล้วแต่ up to you
แล้วแต่ ชั่งน้ำหนักนะ
ใช่ใช่นะครับก็นี่คือท็อปที่แพงที่สุดของลิเวอร์พูลจนกระทั่งถึงดีลของฟลอเรนเวียสครับที่
อืม
BBC นั้นได้ตีข่าวมาในช่วงเวลา ตั้งแตงตั้งแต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 ง6 โมงเย็น
ครับผมนี่ ก็เวียดนี่เดี๋ยวรอนิดนึงพักผ่อนอยู่ใช่ไหม
พักผ่อนตอนนี้ดูเว็บอยู่นะครับ
เออ <laughs> เว็บอะไรฮะ
อะไรมันก็ดูเว็บเช็คข่าวดิว่าใครเขียนอะไรมั่ง
อืม NN
อ้าวเผื่อแนวหน้าเหรอนะครับอ้าวแนวหน้า .com ไง NN นะครับ
NNSL
นะฮะพอดูเสร็จอุ้ยนะ
เออ
ชอบ
อืม
เพราะว่า แกนี่ก็เป็นตัวเกรียนนะคือเวียสเนี่ยข้อหนึ่งก็คือ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นคนเงียบนะ
อืม
เพราะว่าอย่างสื่อเยอรมันอะ
ฟอเรียนแคทเทอร์เบิร์ก
ฟอเรียนอะ
อ่า
เขียนว่าเวียสอยากได้เบอร์10มันสวนเลยนะเว้ย
ครับ
ไอตัวนี้แสบนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันกากันมาก
อ่า
เดี๋ยวต้องดูว่าเนสล็อตจะเอาอยู่ไหมเพราะตัวนี้แสบนะครับเราก็หวังว่าการเซ็นสัญญา
ครับ อืม
ครั้งนี้นะครับจะเป็นผลที่บวกเพราะ liverpool ต้องการนักฟุตบอลแบบไฮบริด
ครับ
ในยุคใหม่ นะฮะนี่ก็ประมาณนี้เพราะเวียสเราวิเคราะห์ไปแล้วว่าเล่นตำแหน่งไหนที่คนก็เข้ามาดูเราก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะในช่วงปิดฤดูกาลเราก็ไม่ได้ว่าคนจะดู 7-8 แสนขนาดนี้
อุ๊ย เหรอ
ของอังกฤษเนี่ยของเราเนี่ย
<chuckles>
3-4 หมื่นก็เห็นแล้ว
โอ้ ครับ
นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับก็นี่คือ5คน
ครับ
ที่ แพงที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับและอย่าลืมนะครับ
อา
สุดสัปดาห์ ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะไปไหนผมแนะนำโรงแรม S ศรีราชา
อืม
ไปซื้อซอสพริกแล้วไปพักด้วย
ครับ
นะครับโรงแรมเนี่ยใช้เลยว่าโรงแรมฮิวใจใกล้กรุงเทพ การันตีครับวิวทะเลทุกห้อง
อา
นะครับโรงแรมเนี่ยเป็น single corridor นะครับทุกห้องหันหน้าออกทะเลทั้งหมดนะครับลูกค้าที่มาพักจะได้วิวทะเล
ครับ
นี่ผมไปพักมาแล้วโชคดีที่ไปพักที่นี่แต่โชคร้ายที่ดันไปเจอเพื่อนสนิทที่นั่น
อืม
โดยไม่ได้นัดหมาย
อา
นะเพื่อนสนิทผมก็เป็น อยู่ไทยรัฐนะครับคุณออสก็
ครับ
รู้จักกันมาตั้งแต่อายุ16
โอ้โฮ
แล้วไปพักโรงแรมไม่ได้โทรหากันเลยนะอยู่ๆก็ดันไปเจอกัน
อืม
ซวยเลย นะปกติเนี่ยโรงแรมเขาก็เริ่มพักผ่อนกัน4 ทุ่มนะฮะเราก็จะนอน4 ทุ่มวันนั้นอยู่กันมาตี 2
<chuckles> เออ
แทนที่จะได้นอน
นอนไม่คุ้มเลย
นอนไม่คุ้มแต่เด็กๆคุ้มนะครับที่ได้ไปพักผ่อนกันก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนะครับและอย่าลืมสุดท้าย
อา
จองหนังสือด้วยผมรอการเซ็นสัญญาของ ฟลอเรียน เวียส อยู่
ครับ
นะครับเพื่อจะปิดท้ายนี่ทีมงานเราเนี่ยขนมาประมาณ700คนมาตรวจปุ๊บอยู่
<chuckles>
<laughs> แม่นะฮะก็นอกจากคุณเทาซันไม่ได้ซีแล้วมีปาร์คลิเบโลนะครับแสนหนวดนี่ก็ช่วยตรวจอยู่นะครับ แล้วก็ อยู่ในมือท่านแน่ๆในอนาคตนี้
ครับ
ก็จะไม่เกินกลางเดือนกรกฎาคมนะครับเราขอคือเดี๋ยวนี้ มันต้องใช้เวลาในการผลิต ในการพิมพ์แล้วเรื่องของเรื่องก็คือผม หน้าปกเนี่ย ฉีดไปหลายเฉดด้วยไง
อา
มันใช้เวลานะครับก็ทุกท่านสามารถจองกันได้ที่แอดไลน์หรือว่าที่ข้อความทาง Facebook Fanpage นะครับวันนี้เรียบร้อยยินดี
ครับ
happy กับ Foreign Beers
อา
โอเคไหม
ครับผมดี
หนวด ดีเลยนะ
ก็แพงก็ไม่เป็นไรครับ ลองดู
ถูกใช้เงินบ้างดิ
เออ
โกยไปอย่างเดียวเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ในทางที่ถูกครับ
อืม
อันนี้ก็เห็นละว่าคือจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ขี้เหนียวหรอกแต่เขาใช้เงินเป็น
อืม ครับ
ตระหนี่
อา ใช่ก็
แล้วพอนะ
จะได้ลบคำสบประมาทตรงนี้
ไปบ้าง
อืม
นะครับแล้วเรื่องของเรื่องก็คือ liverpool ซื้อนักบอล100 ล้านเนี่ย liverpool ใช้เงิน liverpool บางคนจะเดือดร้อน
ครับ
รู้สึกว่าเดือดร้อนเกินฝีมือ
เออ นะ อืม
นานๆซื้อทีพี่โถเอ้ยเหมือนนั้นเหมือนผมเนี่ยนานๆซื้อกางเกงยีนตวง6 ปีซื้อกางเกงยีนครั้งอ่ะ
ครับ
นะอย่าไปตื่นเต้น ที่พี่ซื้อกางเกงในทุกอาทิตย์เนี่ยผมไม่ว่าเลย
ทุกอาทิตย์เลยเหร
ซื้อมาดมไปพวกเนี้ย
อ?
ไปแล้วไปดูเว็บก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เวียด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 ยิงมึงแน่